สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ไตร่ตรองข้อมูลนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตไม่มีใครทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ เราก็คิดค้นสูตรมาก็เอามาฝากกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ เรามาดูสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับสูตรนี้เคยลงแล้วนะครับ ทั้งหมด มีแปดงวด ผิดหนึ่งงวด งวดที่ลงนะครับคือผิด งวดที่เอาลงนะครับผลปรากฏว่าผิดแล้วก็กลับมาเดินต่อนะครับ ทีนี้เราเห็นว่ามันเดินต่อ เราก็เอามานำเสนอมาฝากกันเพื่อเป็นแนวทางในงวดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับจากงวดแรกนะครับที่เข้ามาจากงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเราจะคำนวณจากหนึ่งพฤศจิกายน ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะครับก็จะมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับจากงวดแรกนะครับ สามตำแหน่งนี้นะครับเจ็ด สามบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบ สิบบวกห้าอีกเป็นสิบห้า สิบห้ามาบวกแปดอีกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ก็ได้ยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม สามตัวนี้จะมีมาหรือไม่นะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับ ออกศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง สอง สาม เลขสามนะครับมาที่หลักหน่วย งวดต่อมานะครับสามตำแหน่ง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกัน สองบวกสองเป็นสี่บวกสามอีกเป็นเจ็ด เจ็ดมาบวกหกอีกเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับหนึ่งธันวาคมออก สี่ ห้า สาม ห้า สอง สอง เลขสองมาหลักร้อยแล้วก็โทษหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกัน ห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกสองอีกเป็นเก้า เก้าบวกสองอีกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง ได้เลขสองนะครับสองตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมีมาหรือไม่ เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ สิบหกธันวาคมนะครับออก ห้าสองเก้าเก้าสองสี่ เลขสองนะครับมาที่หลักสิบ งวดต่อมานะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมีมาหรือไม่เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ สามสิบธันวาคมนะครับออกห้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่หนึ่ง เลขหนึ่งมาที่หลักหน่วย เรามาดูต่องวดต่อมาครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกัน ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบมาบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามมาบวกสี่เป็นสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เจ็ดตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมีมาหรือไม่ เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ สิบเจ็ดมกราคมนะครับออกสี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ เลขเจ็ดมาที่หลักร้อยและก็หลักสิบ เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกันเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกศูนย์เป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้านะครับได้เลขห้า งวดนี้นะครับที่ว่าผิด เป็นงวดที่เอาลงนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ หนึ่งกุมภาออก ห้าแปดเก้าสองสองเจ็ด คำนวณได้เลขห้านะครับงวด งวดนี้ผิดนะครับ เป็นงวดที่เอาลงนะครับงวดนี้แหละที่เอาลงลงแล้วก็ผิด หลังจากที่ผิดก็เข้ามาต่ออีกสองงวดนะครับ สองงวดถัดมา ก็เลยเอามานำเสนอมาฝากกันใหม่นะครับเผื่อ ว่างวดต่อไปมันจะเดินต่อเราก็จะใช้เป็นแนวทางดูนะครับพิจารณาดูเรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกัน สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดมาบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบสาม ได้เลขสาม สามตัวนี้จะมีมาหรือไม่นะครับเรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมา สิบหกกุมภาพันธ์นะครับออกเจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม เลขสามนะครับมาที่หลักหน่วย งวดต่อมานะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกัน สี่บวกศูนย์บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดมาบวกห้านะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม ได้เลขสามนะครับ สามตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมีมาหรือไม่เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับออก แปดเจ็ดห้า เก้าสามแปด ผลปรากฏว่าเลขสามมาที่หลักสิบ หลังจากที่ผิดนะครับ ก็มาเดินต่อสองงวด ที่เราหยุดพักไปนะครับผิดเราก็พักไป แต่ผลปรากฏว่าสองงวดที่ผ่านมา กลับมาเดินต่อนะครับ งวดนี้เราจะมาดูมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้เลขอะไรแล้วก็จะเดินต่อหรือไม่ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันเหมือนเดิมนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยของเลขหน้าครั้งที่สองหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดนะครับ เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามมาบวกแปดนะครับเป็นสามสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะครับงวดนี้ จะเดินต่อหรือไม่ อันนี้เราก็ ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ สถิติที่ผ่านมาก็ตามนี้นะครับเข้ามาเจ็ดงวดทั้งหมดแปดงวดมีผิดหนึ่งงวด งวดนี้ได้เลขหนึ่งนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่า จะเดินต่อหรือไม่ สิบหก มีนาคมหกสามนะครับงวดต่อไป สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ และกดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวัง โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ